มหาภิญโญ
ร้อนมากนะตอนนี้ไฟเต็มที่เลย
ท่านได้มาอบสมุนไพร ที่สำนัก
เต็มที่เลยใช่ไหมครับไฟแบบโอ้โห
ปางศัก มาเพื่อสุขภาพของท่านนี่มาหา มีโอกาสมาอบยาวันที่2แล้วครับ
โอ้โห ถ้ามีความดันพวกอะไรสูงๆนี่ต้องค่อยๆเข้านะ
เนี่ย ครับ ถามท่านเองครับอาการเป็นยังไงครับนี่คือ
ไม่ไหวนะ โอ้มันร้อนเหงื่อออกโล่ง
มาหา ท่านมาอบสมุนไพรที่สำนักสงฆ์
โล่งเลย
ทั้งยืนทั้งนั่งทั้งยืน
ปางศัก
น่าทั้งยืน
ตำบล
สับเปลี่ยน
นั่งนั่ง
แม่สิน
กันไม่งั้น
นี่ยืนคือยืนบนเก้าอี้ก็ยืนนะ
อำเภอศรีสัชนาลัย
ไปยืนต้องการให้มันเต็มที่ไง
จังหวัดสุโขทัยครับ
ก็องค์เก้าอี้ยืนหันหน้าหันหลัง
มีหม้อเดียว หม้อเดียวในตำบลแม่สิน
โอ้โหสะใจ
นี่คือหม้อยาปู่ชีวกโกมารพัฒน์
สะใจ
เพื่อสุขภาพ ตอนนี้ท่านมหาสุขภาพดีมาก
นี่ถ้าวันที่สองแล้ว ให้ครบ21 วันเนาะ
ท่านมหาวิญโย
โรคภัยไข้เจ็บจะหาย จะไม่มีเหลือหลงเหลืออยู่จะเป็นเบาหวาน นี่ครูบาอาจารย์บอกนะเบาหวานอะไรอีกนะหลวงพ่อ
ความดัน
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 ไขมันในเส้นเลือด
ไขมันในเส้นเลือด
ครับ สามอย่างนี้หมดก็หมดอ่ะ
หมดใช่ไหม
ครับ
นี่คือ
ก็มันมีไขมันหุ้มตับอยู่อ่ะ ไขมันออกหมด
แล้วสมุนไพรที่อบนี่ สมุนไพรกี่อย่างอาจารย์ประยง
โอ้โหว่านครับ
เหรอ
ว่าน108
ว่าน108เลย
ครับ
โอ้โห
เขาเรียกว่าน108
หอมกลุ่นเลยข้างในเข้าไป
ครับ
เท่าที่รู้มี ตะไคร้หอมใบมะกรูดที่หลังเนาะ
ครับ
แล้วก็อะไรที่ หลายอย่างเนี่ย
อันนี้ขออนุญาตโพส
หัวเข้าเย็นใต้หัวเข้าเย็นเหนือ
ทั้งยาต้มกิน ยาต้มกิน
จะเอ็ม
นั่นนี้
ยาต้มกิน
เสร็จไม่พอต้อง
กระบวย
คั้นกระบวยยานี่อีกต่างหากนะ
นี่ อบแล้วก็มาต้มยาต้ม
นี่
ต้มฉันครับนี่เป็นยาต้มฉัน
ตักต้องทางไหน
ช่วยได้ทุกช่องครับได้ทุกช่องได้ทุกช่องเลย
ฮะ อันนี้ฉันเมื่อวานแล้วโอ้โหสะใจ
ครับ ครับ นี่ครับ
เย็นตัวเย็นเมื่อคืนหลับสบายเลยปิดเลยไหม
นี่ครับ ติดเลยครับ นี่ยาต้มกินใช้กระบวย
โอ้โหดูกระบวยน่ารักนะอาจารย์ โอ้โหน่ารักมาก
<laughs> นี่สำนักสงฆ์ปังต่อไปหลวงพ่อนิดเข้าอีกแล้วครับตอนนี้เตาไม่ว่างแล้วครับ
หลว
หลวงพ่อนิดเรา
งพ่อวัน ถ้าหลวงพ่อวันน่ะอยู่ที่นี่แล้วสุขภาพไม่ดีเนี่ย แสดงว่า อะไร อยู่กับน้ำแกงแต่ไม่เคยกินรสชาติของน้ำแกง หรือคนเป็นเหมือนคนเลี้ยงโค แต่ไม่เคยกินเนื้อโค
สาธุปรึกษาหารือกัน
พระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างนั้น
ภาษาทะ ธรรมะไปเรื่อยๆกินยาไปเรื่อยคุยกันไปเรื่อยนี่คือความสุขของพระสงฆ์ ที่ไร้โรคา พยาธิ